แม้จะไม่มีชื่อทั้งตัวจริงทั้งสำรองในเกมบุกเยือนเลสเตอร์เนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บ หากแต่การตามไปเชียร์เพื่อนร่วมทีมติดขอบสนามของบ๊อบบี้ ฟิร์มิโน่กลับกลายเป็นหนึ่งในโมเมนต์อบอุ่นหัวใจของลิเวอร์พูลเกมเมื่อคืนเลยครับ อย่างที่ทราบกันว่าฟิร์มิโน่เตรียมโบกมือลาสโมสรหลังฤดูกาลปิดฉากลง เท่ากับว่าทุกเกมการแข่งขันทุกสัปดาห์ที่ผ่านพ้นไป ย่อมเปรียบเสมือนการนับถอยหลังของบ๊อบบี้กับลิเวอร์พูลไปในตัว ที่จะบอกคือเผลอแป๊บเดียว นับเกมเยือน King Power Stadium เฟอร์มิโนกำลังเดินทางเข้าสู่ 3 นัดสุดท้ายของเขาในยูนิฟอร์มสีแดงเพลิงแล้ว สำหรับเด็กหงส์ท่ามกลางความเป็นไปที่เกิดขึ้น หลายคนอาจจะอดใจหายไม่ได้ บ้างบอกไม่อยากให้วันนั้นมาถึง แต่ก็ต้องยอมรับว่าทั้งหมดคือวิถีลูกหนัง และสิ่งที่พอจะทำได้ คือซึมซับทุกบรรยากาศ เก็บเกี่ยวทุกความรู้สึก ก่อนจะบอกลานักเตะคนนี้ให้สมกับสถานะตำนานสโมสร ผู้เป็นที่รักของเหล่าเด็กหงส์มากที่สุดคนหนึ่ง ประเด็นคือดูเหมือนว่าช่วงเวลาแห่งการร่ำลานั้นเริ่มขึ้นแล้ว เอาล่ะย้อนกลับไปไม่กี่ชั่วโมงก่อน แมตช์ลิเวอร์พูลบุกเยือนเลสเตอร์ ครึ่งหลังระหว่างที่เกมในสนามกำลังดำเนินไปตามปกติ เดอะค็อปที่ตามไปเชียร์ทีมรักถึง King Power Stadium พร้อมใจกันร้องเพลงซีเซนยอ เพลงประจำตัวของฟิร์มิโน่นานร่วมหลายนาทีครับ โดยบทเพลงดังกล่าวมีเนื้อหาทำนองว่ามีบางสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลอยากให้คุณรู้ศูนย์หน้าที่ดีที่สุดในโลกคือบ๊อบบี้ ฟิร์มิโน่เบอร์ 9 ของพวกเรา ส่งบอลให้เขาเดี๋ยวเขาจะยิงประตูให้เอง ใช่แล้วแค่ส่งบอลให้เขาเดี๋ยวเขาก็ยิงได้เองไทม์ไลน์เดียวกันกล้องตัวหนึ่งจับภาพไปยังบ๊อบบี้ที่ดูเกมอยู่บนซุ้มม้านั่ง ทันทีที่ได้ยินเพลงซีซินยอ ดังขึ้นจากสแตนฝั่งทีมเยือน เจ้าตัวถึงกับยิ้มไม่หุบ และรอยยิ้มนั้นคือซิกเนเจอร์ของบ๊อบบี้ที่เด็กหงส์คุ้นเคยกันดี จากโมเมนต์ในเกมสลับไปหลังเสียงนกหวีด ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วที่นักเตะลิเวอร์พูลจะเดินไปขอบคุณแฟนบอลถึงอัฒจันทร์ อย่างไรก็ตามเกมเมื่อคืนมีบางอย่างพิเศษกว่านั้น ใช่ครับ ระหว่างที่นักเตะกำลังเดินขอบคุณเดอะค็อปแฟนบอลทีมเยือนก็ยังคงร้องเพลงประจำตัวฟิร์มิโน่ไม่ยอมหยุด เมื่อเห็นแบบนั้นช็อตต่อเนื่อง เพื่อนนักเตะจึงพากันเข้ามารุมล้อมบ๊อบบี้ ก่อนจะผลักขวัญใจเด็กหงส์คนนี้ เข้าไปหาแฟนบอลถึงหน้าสแตนทีมเยือน ภาษากายที่บ๊อบบี้ ฟิร์มิโน่ตอบโต้กับแฟนบอลคือเขาทุบอกข้างซ้ายทำมือเป็นรูปหัวใจก่อนจะปรบมือให้เดอะค็อปนานสองนาน บรรยากาศณวินาทีนั้น แม้ทุกคนจะรู้ดีว่านี่คือห้วงเวลาแห่งการบอกลา หากแต่ภาพที่เกิดขึ้นกลับเต็มไปด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มของนักเตะคนหนึ่งที่จะอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลลิเวอร์พูลเสมอครับ มันเจ๋งมากๆ ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เยอร์เกน คล็อปกล่าวถึงโมเมนต์อบอุ่นหัวใจที่เด็กหงส์ช่วยกันร้องเพลงให้บ๊อบบี้ทั้งที่ตัวนักเตะไม่ได้ลงสนามด้วยซ้ำ ถึงตรงนี้สำหรับบ๊อบบี้ ฟิร์มิโน่เขากำลังเดินทางเข้าสู่ 2 เกมสุดท้าย ในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลแล้ว โดยโปรแกรมนัดถัดไปกับแอสตันวิลล่าเจ้าตัวจะทิ้งทวนเกมสุดท้ายในแอนฟิลด์ด้วยณวันนั้นไม่รู้ว่าบ๊อบบี้จะลงสนามหรือเปล่า ยังไม่มีการยืนยันว่าเขาจะฟิตสมบูรณ์ 100%ไหม แต่เอาเถอะไม่ว่าบ๊อบบี้จะได้ลงไม่ได้ลง สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าจะเกิดขึ้นแน่ๆ คือแอนฟิลด์คงอบอวลไปด้วยรอยยิ้ม คราบน้ำตาและเสียงตะโกนสั่งลาบ๊อบบี้ ฟิร์มิโน่ดังลั่นสนามครับ